ย้อนวิถีแห่ง Prison Break
ประเทศไทยใครก็ได้อะบอกเลยจังหวะ
โอ้โห แล้วดูหน้ากูดิ ไอ้เหี้ย
เบ็ดปะล่ะ
ไม่ ดูหน้ากูดิ เลือดอาบเลยเหี้ย หน้าเละเลย
เบ็ดปะล่ะเบ็ดปะล่ะ
ไอเบดอะ
สมศรีมึงจะทิ้งเพื่อนอีกแล้วใช่ไหม
เนวเนวัดบุบนะเว้ย
ดูทันพี่ดูทัน ไม่ได้ทิ้งพี่ฝากความหวังเฉย
เฮ้ย
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ไหนวะ
มีดของข้าอยู่ไหน
เหี้ยหามีดกัน
เย้ย
มีดไหนวะ
กระบอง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 
ต้องหาอาวุธเหรอ
ได้แต่ไม้เว้ยได้แต่ไม้
เรียบร้อยอ้าว Negi Jump
อะไรอะไร
อุ้ยเอ้ย อุ้ย
กูเล่นพี่ตอมเม้งก่อนเลย
ทอม
เฮีย
ทอมลงมา
อะไรบอล
เฮ้ยพี่ต้องเมงอะไรเล่าเขา
อะไรบอล อะไรจะมาเก็บ เก็บฮิวหวด เก็บฮิว
อะไร อะไร
เก็บฮิว
อะไร
โดนโดน
ไปก่อน ไปก่อน
ต้องเหม็งไปไหนพี่
ไอ้ทอม อะไรเอื้อไอ้เหี้ย
จะไปไหน
เหี้ยทอมแม่งลาช็อต
แม่จ๋า
ทอมหมอทอมหมอ
ถือไม้ ถือไม้เหรอ
โอ้
ทอมหมอ
ถือไม้เหรอถือไม้เหรอมึงอ่ะฮะมึงจะท้าพี่ต้อมเม้งกูเหรอ
โอ้โห
กูอยากได้มีดบอกกูอยากได้มีด
ต้อมเม้งมานี่พี่ต้องเป็นของผมคนเดียวเท่านั้น พี่ต้องเป็นของผมพี่ต้องเป็นของผมพี่ต้องเป็นของผม
ทำไมสมศรีอยู่ข้างบนล่ะ
พี่ต้องเป็นของผม
มึงโดนมึงโดน
ไม้อยู่ไหนวะ
ทอมหมอทอมหมอ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยทำเลิกก่อนทำก่อนทำ
เฮ้ยเฮีย ไอ้สัตว์ขี้โกง
ทอมหมอ ทอมหมอ
ทอมหมอทอม
อ๋อทอมหมอ
ไอ้เหี้ยนะ
ทอมต้องงัดหน้าทอมต้องงัดหน้าซะหน่อย งัดหน้าที่ อุ้ยเฮียทำไมแม่งแทงเร็วไอ้สัตว์
ครับ
เฮ้ยเราสงบศึกเอาเอาไอ้คนบนรถก่อนเอาไอ้คนบนรถก่อนตอนเนี้ย
ไอ้เฮีย
รถเหรอรถเหรอ
เอาบนรถก่อนเอาไอ้คนบนรถก่อน
รถเหรอ
ดึงมันลงมาดึงมันลงมาดึงมันลงมามาช่วยกันมาช่วยกัน เอามันก่อนเอามันก่อน
ก่อนกูเก็บมีดก่อน
โอ้ย
อะไรอะไร
วิ่งวิ่งลุมลุมกูเลย
มีดอยู่ไหนวะ
วันนี้ ไปไหนมึงอ่ะ
มีไม่เจอ
อันแน่อันแน่อันแน่เบรกล้อหลอกกูเหรอไม่ได้แดก
เออแน่แน่
ต่อย
เฮ้ยอาวุธมันไปไหนหมดวะทำไมไม่เห็นเจอ
เดี๋ยวมันสปอนใหม่เรื่อย
อ้าว
บอกให้มึงไปลุมไอ้คนที่ขับรถก่อนมึงเข้าใจไหม
ๆกูจากข้างในก็ได้
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
ไอ้สารมันชนเลย
โอ้
โอ๊ย
ละอ้าวอ้าวเล่นเห
อะไร
อะไรอะไร
รอเล่นเหรอ
อะไร
โอ้
อะไร
ทะลุเข้ามาวะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
อย่าจ้า
อ้าว
last shot อย่างนี้เขาเรียกว่า last shot โอ้ยเหี้ย
ละ เอาเก็บ เก็บรวบรวบอย่างนี้ต้องสับ
ไอ้สัตว์ เหี้ยโคตรขี้โกงเลยไอ้สัตว์
รวบ
เหี้ยบอลขี้โกงไอ้เหี้ย
เอา
มันลงมาแล้ว
เอาเหี้ย
ลุมมัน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 
เรามาอยู่ด้วยกันทอม
ลุมมัน
ผมอยู่เนี่ย
ลุมมันลุมมัน
ทอม
ดูมันดูมันแต่พี่หวดผมอยู่เนี่ย
นี่ทอมมี่ของ
หวดก่อน หวดก่อน
โอ้ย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 
มีอีกแล้ว
อะไรอะไรอะไร
อะไรมึงหลบไปไหนมึงหลบไปไหน มึงหลบไปไหน มึงหลบไปไหน อะไรทอม ไอ้เหี้ยทำไมไอ้ทอมมันวิ่งมาแทงมัน warp มาเลยวะ
มึงอะไรกูอยู่นี่กูอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
นี่
อุ้ยอุ้ย
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่
มึงดูไอ้ทอมดิไอ้ทอมแม่ง กูดูดิ
เฮ้ยทอมเจ็ดแล้วว่ะ
โอ้ยโอ้ย
เอาวะ
ทอม
อะไร
เอาวะ
เจ็ดแล้วว่ะ
อะไร
อะไรอะไร
ทอมไอ้ทอมเจ็ดตัวแล้วนะหยุดมันก่อนหยุดมันก่อน
อะไร
โอ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยสมศรีพวกตาย
โดนมีดผมแน่
มึงหยุดเดี๋ยวนี้ทอมมึงมึงหยุด หยุด
มึงหยุดทั้งคู่เลยมึงหยุดทั้งคู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวรถมาข้างหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงมึง last shot เหรอ last shot เหรอ
ลาจอดลา จอด
last shot เหรอ
ลาดเหรอลาดเหรอลาดเหรอโอ้ยรถชน
เฮ้ย
มึง last shot เหรอ
ลาจอดเอาไอ้เหี้ยทำวาร์ปวาร์ปละมึงอะ
ทิว
ละมึงอะ
ทิว
เอาแล้วมาแล้ว
ทิวทิว อ้าวสองสี่ วิ่งหนีเหรอ
อะไร อะไรมิก
ทำไมโหดแรงจังวะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยติดไอ้สัตว์
พี่ตอมเหม็งสงครามยังไม่จบพี่อยู่นิ่งทำไม
หวด
ต้องตี
หวด
ลาด
ต้องตี
หวดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ลาดลาด โอ้ยโทรมาเฮียทำไมมึงแทงกูอย่าง
แม่งลาดกู
ตอมมึง
นี้ล่ะ
ล้านเขาเหรอมึงอะมึงล้านเขาเหรอมึงอะหัวนี่ เอาไอ้ทอมหัวแดง
อ้าวไอ้สัตว์ กูมีมีดแล้ว
หัวแดงเหรอมึง
ทิวไอ้สัตว์ทิว
หัวแดงเหรอมึงอะ อะเด็
ทิว อุ้ยอุ้ยเหี้ย
อะไร
เล่นอะไรกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนล้ม
เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน
ทิว
บ้านยับหมดอะ
ทิว เอื้อไอ้อะไรล่ะทำไมกูโดนแทงตายล่ะ ผมแม่งเล่นข้างหลัง
เอาไอ้ทอมก่อนไอ้ทอมก่อน
ด้า
เดี๋ยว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 
ไอ้ทอมก่อน ไอ้ทอมก่อน
กูแทงกูแทงยับหมดอะ
ฟาดยับหมดอะกู
กูขอจ้วงอุ้ยไอ้เฮียแม่งจ้วงใส่กู
ฟาดยับ
ยังโหดยังโหด
ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยทอมมันได้ยาบ้าแล้วแม่งโหดมากไอ้สัตว์
เหี้ย
ยาบ้าอยู่ที่ไอ้ทอมอ่ะค่ายทอมก่อน
แดงเหรอแดงเหรอ
ไหน ไหนยาบ้าเหรอ
แดงเหรอ
อุ้ยเฮียทำไมกูโดนแทง
ยาบ้า
หัวแดงเห
ล่ะ
ทอมมันได้ยาบ้า
รออ่ะกูได้กูได้โอ้ยไม่ใช่รูปเนี่ย
ได้เหรอ มาได้มาอุ้ยได้ก็เอามา
มา
คิวคิว
ขับรถอ่ามึงขับรถงี้ไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกเลย
อ่า
นักยังห่างชั้นนัก
พูดเองนะ พูดเองนะ
จิ๋วโอ้ยเย็ดเย่
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยอย่าพี่อย่าอย่าพึ่ง
ไม่พึ่งแล้วไม่พึ่งแล้ว ไอ้เฮียรถยนต์
พี่พี่ดิ
ไอ้สัส
นี่เนี่ย
โอ้ยเฮีย
นี่
คิว คิว
ไอ้เหี้ย
สมศรี สมศรีโอ้ยไม่โดนไม่โดน
เอาข้างหน้านี่อะไรกัน
คนตามเขามีคนตามเขา
เฮ้ยพี่ยาบ้ายาบ้ายาบ้าเยอะ
ทอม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 กูแก้แค้นกูแก้แค้น
ต้องมี
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยเฮียมาจากไหนวะ
ที่เม
เฮียมาจากไหนวะ
อะไร อะไร
จ้วงก่อน
อะไรโอ้ย
อะไร
จ้วง
อะไรบ้านยักษ์
นี่ไปไหน
ไอ้ตา
โอ้ย
พี่ตอมเมงพี่ตอมเมงพี่ตอมเมง พี่ตอมเมงพี่ตอมเมง พี่ตอมเมงหมูกรอบ
โอ้ย
มึงอะไรมึงอะไรด้าเอื้อ
โอ้ อะไรได้เหรอได้เหรอ
หลังเข้า
ไอ้ไอ้
โอ้ยโอ้ย
เหี้ย
หลังเข้าแล้วมึงมึงจำจำเพื่อนกูเหรอ
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
เอา
กูยังไม่ตาย กูล้มดิ
บอ
กูยังไม่ตายโอ้ยไอ้
บอลบอลบอล
เฮ้ย
กำลังขับอยู่เลยอะ ว่าจะไก่ไม่รู้
อะไรทอม
ไม่ต้องทำงาน
อะไรทอม อะไรทอมอะไรอะไรทอมอะไรทอมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยอย่า
ตรงนั้นน่ะ
ต้องล้าน
อย่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พอก่อนไอ้เหี้ยเบรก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 
ล้าน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยออกก่อนดิออกก่อน
เหี้ยเบรกพ่อมา ไอ้สัส
ออกก่อน
ไอ้สัสพ่อมาโดนเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเก็บเลือดก่อนเลย
อะไรโดนอะไรโดนอะไรกูจะตีกลับก่อนกู
เฮ้ยเอาเหี้ยทอมก่อนไอ้ทอมแม่ง
โอ้ยเอ้ย
ไอ้ทอม
โอ้ยโอ้ย
นำว่ะ
ไอ้ทอม
ไอ้ทอมแม่งนำว่ะทอมก่อน
ไอ้ทอม
ทอมอยู่ไหน
ไอ้ทอม
ทอมมึงไปไหน
กูชนะยังเนี่ย
ทอม
ทอมมึงไปไหน
ทอมไอ้เหี้ยทำไมล้มแหนงกูล่ะ
ลาจอดลาจอด
ล้านดิ
ลาจอด
ล้าน
ลาจอด
ล้านดิ
ลาจอดลาจอด
โอ้ย อะไร โอ้ย ไอ้เหี้ยตัวล้านมาอะไรอ่ะ
พี่หลังพี่หลังหลังเข้าหลังเข้า
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
ไอ้ทอมเข้า
หลังเข้าไอ้เหี้ยเข้าสองตัวเลยสัส
ทอม
อ้าว
ทอม
ไอ้
อ้าวกู
อ้าว
เหี้ย
พี่ต้อม
อ้าวถอดกูเหรอ เฮ้ยไอ้ตรงสีหลังมึง
สมศรีโอ้ย ไอ้เงินร่วงเก็บก่อนเก็บเงินร่วงก่อน
เดี๋ยวมึงเจอกระบองผู้คุมไอ้สัตว์
อ้าวพี่ต้อมจะหวัดดีอุ้ยทอมเฮียไอ้ทอมเอา
เชี่ย
เฮ้ยเหี้ย
ทอมต่อดีห้าคิว
ทอม ทอมมึงรู้จักกระบองผู้คุมทำไมสวนตูดกูเล่า
กูเตะยับอะกู
ผมแทงยับหมดอะแทงไส้ไข่
เฮ้ย
อะไร
ต้องสี
ทอมพี่ทอม
อะไรเอ้ย
ทอม
ทอม
อะไรทอมอ้าว
อะไรทำไมตีโดนกู
อะไรอะไรพี่ต้องเม้ง อะไรพี่ต้องเม้งอะไร เหี้ยเหี้ยมิกแม่งไล่กูไอ้สัส
อะไรวะ ได้ใครก็อ่ะดีไงดีไง
เออไม่โดนหรอกโธ
เฮ้ยโดนละกู
่
โดนแล้วโดน
โธ่ อ้าวทิวทิว
แทงไอ้เหี้ยโดนชน
เก็บดิลัดต้องลัดต้องลัด
แทงแทงแทงโอ้ยเหี้ย
ต้องลัดต้องลัด
โอ้ย
บาย มึง กูเหรอ มึง
มึงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ มึงนอนลงไปแล้วไม่ใช่
ไอ้ทอมมันจะชนะแล้วไอ้ทอมมันจะชนะแล้ว
เอ้ยทำก่อนเอ้ยทำก่อน
โดนผมแน่พี่โดนผมหลังขา
ไม่ได้แต้มแต่แม่ง
ทอมเอื้อไอ้เหี้ยทำไมยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
ผม
กูยังไม่ตาย
ผมผม
ไอ้ทิวไอ้ทอมและไอ้ทิวไอ้ทิวไอ้เหี้ยติดรถ เก็บเลือดก่อนกูเก็บเลือด
วันวันเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ก่อน
เดี๋ยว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 
อ้าวไอ้รอดไอ้เหี้ยรอดรอดรอด
ทิว มึงไปไหนทิว
อ้าวไปไหนขึ้นด้วย
มึงไปไหน
ขึ้นด้วย
มึงไปไหนทิว
อย่าอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาไม่ยอม
อ้าวอ้าว
อะไรบอล
อ้าว ไอ้เหี้ย
อะไรบอล ไอ้เหี้ย ที่สี่เลย
ลงมาซ้ำลงมาซ้ำ
ไอ้สัส
เหี้ยหมื่นหนึ่งจ้ะ
ได้หกพันเอง
สั่งโคตรเยอะอะ เหี้ยเจ็บคอเลย